เศรษฐกิจพอเพียงคืออะไร
จากพระบรมราโชวาทและพระราชดำรัสของพระองค์ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เป็นต้นมานั้น จะพบว่าพระองค์ท่านได้ทรงเน้น ย้ำแนวทางการพัฒนาที่อยู่บนพื้นฐานของ การรู้จักความพอประมาณ การคำนึงถึงความมีเหตุมีผล การสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีในตัว และทรงเตือนสติประชาชนคนไทยไม่ให้ประมาท ตระหนักถึงการพัฒนาตามลำดับขั้นที่ถูกต้องตามหลักวิชาการ ตลอดจนมีคุณธรรมเป็นกรอบในการดำรงชีวิต ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นที่รู้จักกันณวันนี้ภายใต้ชื่อว่าเศรษฐกิจพอเพียง และเพื่อให้เข้าใจเศรษฐกิจพอเพียงอย่างชัดเจนขึ้น จะขอยกพระราชดำรัสที่เกี่ยวข้อง กับเศรษฐกิจพอเพียงมาสักสองสามองค์ เป็นต้นว่าได้เข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ พระราชวังจิตรลดารโหฐาน ณ วันนั้นได้ทรงรับสั่งเปรียบเทียบเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งผมพอที่จะประมวล ได้ดังต่อไปนี้ก็คือว่า เศรษฐกิจพอเพียงนั้นเป็นเสมือนกับรากฐานของชีวิต รากฐานความมั่นคงของแผ่นดิน เปรียบเสมือนกับเสาเข็มที่ถูกตอกรองรับบ้านเรือนตัวอาคารไว้นั่นเอง สิ่งก่อสร้างจะมั่นคงได้ก็อยู่ที่เสาเข็ม แต่คนส่วนมากนั้น มองไม่เห็นเสาเข็ม และลืมเสาเข็มเสียด้วยซ้ำไป มีอีกวาระหนึ่งนะครับ ถ้าย้อน นานขึ้นไปอีกในปีช่วงปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด วันนั้นที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ วันที่ สิบเก้า กรกฎาคม ได้มีพระบรมราโชวาทในพิธีพระราชทานปริญญา ว่าในการพัฒนาประเทศนั้น จำเป็นต้องทำตามลำดับขั้น เริ่มต้นในการสร้างพื้นฐานคือความ มีกินมีใช้ของประชาชนก่อน โดยวิธีการที่ประหยัด ระมัดระวังแต่ว่าถูกต้องตามหลักวิชา นี้เมื่อพื้นฐานเกิดขึ้นมั่นคงพอควรแล้ว จึงค่อยสร้างเสริมความเจริญขั้นที่สูงขึ้นมาตามลำดับต่อไป และรับสั่งอีกว่าการถือหลักที่จะส่งเสริมความเจริญ ให้ค่อยเป็นค่อยไปตามลำดับด้วยความรอบคอบ ระมัดระวังและประหยัดนั้น ก็เพื่อป้องกันความผิดพลาดล้มเหลว และเพื่อให้บรรลุผลสำเร็จได้แน่นอนบริบูรณ์ ได้มีพระราชดำรัสเมื่อวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ด้วยเช่นกันว่า ความพอเพียงนี้อาจจะมีของหรูหราก็ได้ แต่ว่าต้องไม่เบียดเบียนคนอื่น ต้องให้พอประมาณตามอัตภาพ พูดจาก็พอเพียง ทำอะไรก็พอเพียง ปฏิบัติตนก็พอเพียง เพราะฉะนั้นหน้าที่คนไทยของเรานั้นทุกคนจะต้อง อัญเชิญใส่เกล้าเพื่อปฏิบัติตาม เพื่อการพัฒนาประเทศที่ยั่งยืนครับ
ความเป็นมาของเศรษฐกิจพอเพียง
เมื่อต้นปี พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง สำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ หรือสภาพัฒน์ ในฐานะหน่วยงานหลักในการวางแผนของประเทศ ตระหนักถึงความสำคัญของแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียง จึงได้เชิญผู้ทรงคุณวุฒิจากสาขาต่างๆ มาร่วมกันพิจารณากลั่นกรอง พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ได้พระราชทานในโอกาสต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง สรุปออกมาเป็นนิยามความหมายปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้นำเผยแพร่เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง
เศรษฐกิจพอเพียง เป็นปรัชญาที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระราชดำรัสชี้แนะแนวทางการดำเนินชีวิต แก่พสกนิกรชาวไทยมาโดยตลอดนานกว่า ยี่สิบห้า ปี ตั้งแต่ก่อนเกิดวิกฤตการณ์ทางเศรษฐกิจ และเมื่อภายหลังได้ทรงเน้นย้ำแนวทางการแก้ไขเพื่อให้รอดพ้น และสามารถดำรงอยู่ได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน ภายใต้กระแสโลกาภิวัตน์และความเปลี่ยนแปลงต่างๆ เศรษฐกิจพอเพียง เป็นปรัชญาชี้ถึงแนวทางการดำรงอยู่และปฏิบัติตนของประชาชนในทุกระดับ ตั้งแต่ระดับครอบครัว ระดับชุมชน จนถึงระดับรัฐ ทั้งในการพัฒนาและบริหารประเทศให้ดำเนินไปในทางสายกลาง โดยเฉพาะการพัฒนาเศรษฐกิจเพื่อให้ก้าวทันต่อยุคโลกาภิวัตน์ ความพอเพียงหมายถึงความพอประมาณ ความมีเหตุผล รวมถึงความจำเป็นที่จะต้องมีระบบภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีพอสมควร ต่อการมีผลกระทบใดๆ อันเกิดจากการเปลี่ยนแปลงทั้งภายนอกและภายใน ทั้งนี้ จะต้องอาศัยความรอบรู้ ความรอบคอบ และความระมัดระวังอย่างยิ่ง ในการนำหลักวิชาการต่างๆมาใช้ในการวางแผนและการดำเนินการทุกขั้นตอน และขณะเดียวกันจะต้องเสริมสร้างพื้นฐานจิตใจของคนในชาติ โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ของรัฐ นักทฤษฎี และนักธุรกิจในทุกระดับ ให้มีสำนึกในคุณธรรมความซื่อสัตย์สุจริต และให้มีความรอบรู้ที่เหมาะสม ดำเนินชีวิตด้วยความอดทน ความเพียร มีสติปัญญา และความรอบคอบ เพื่อให้สมดุลและพร้อมต่อการรองรับการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วและกว้างขวาง ทั้งด้านวัตถุ สังคม สิ่งแวดล้อม และวัฒนธรรมจากโลกภายนอกได้เป็นอย่างดี สรุปความหมายของเศรษฐกิจพอเพียง
ที่สรุปออกมาได้ก็ เป็นสามหลักการ กับสองเงื่อนไขนะครับ สามหลักการนี่หลักการแรกก็คือความพอประมาณ คือไม่สุดโต่งทำอะไรก็ทำอย่าให้สุดโต่งทำให้พอประมาณ หลักการที่สองก็คือความมีเหตุมีผลใช้เหตุใช้ผล อย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินใจ แล้วก็หลักการที่สามก็คือ การที่จะมีภูมิคุ้มกันจากความเสี่ยง จาก การที่จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไร ถ้าเปลี่ยนแปลงไปก็ไม่ถึงขนาดล้มลงไป เพราะฉะนั้นจะทำอะไรเนี่ยอย่าทำอะไรเสี่ยงมากจนเกินไปนอกจากนั้นก็มีสองเงื่อนไขที่เราเรียกว่าสองเงื่อนไขกำกับ หนึ่งเงื่อนไขก็คือ เงื่อนไขของคุณธรรม คุณธรรมเนี่ยยิ่งเข้มข้นเท่าไหร่ยิ่งมากเท่าไหร่ก็ยิ่งดี แต่ว่าในปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเราถือว่าสิ่งที่ต้องมีนั้นคือความซื่อสัตย์สุจริต เรื่องของความเพียรความอดทน สิ่งเหล่านี้จะมีความสำคัญที่จะทำให้นำเอาปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ได้อย่างเป็นประโยชน์เต็มที่ แล้วก็เงื่อนไขที่สอง ก็คือเงื่อนไข เกี่ยวกับความรอบคอบระมัดระวัง คือการมีเหตุมีผลเนี่ยเอาความรู้แบบที่ไม่ได้ทดสอบมาใช้เนี่ยขอให้ระมัดระวัง ขอให้เอาความรู้ที่รอบคอบระมัดระวังมาใช้ ถ้าเราได้ยึดหลักทั้งหมด รวมทั้งเงื่อนไขกำกับสองข้อเนี่ย ผมเชื่อว่า ใช้เป็นหลักกรองการตัดสินใจของเราแล้วเนี่ยนะครับ เราจะสามารถได้ประโยชน์อย่างมากมายครับ
การประยุกต์ใช้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในด้านต่างๆ
เท่าที่มีประสบการณ์เวลาที่คนสนใจเพราะว่าเป็นปรัชญาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ก็จะขอให้ชี้แจงทุกคนฟังแล้วก็บอกดี แต่ว่าผมคิดว่าการที่ฟังแล้วบอกว่าดีเฉยๆเนี่ยไม่พอ คงต้องเอาไปใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่ว่าทั้งผู้ที่ไปอธิบาย ก็ต้องออกแรงในการพยายามอธิบายให้เป็นที่เข้าใจ แล้วก็พยายามโน้มน้าวให้เอาไปใช้จริงๆด้วย ทางด้านผู้รับเองก็เหมือนกัน เมื่อสนใจก็คงต้องเปิดใจเปิดสมองพยายามทำความเข้าใจ แล้วก็คิดด้วยว่าจะเอามาใช้ประโยชน์อย่างไร ระดับของปัจเจกบุคคลหรือคนหนึ่งคนใด หรือครอบครัวเนี่ย ผมคิดว่าชัดที่สุด เพียงแต่มาบอกว่าใช้สำหรับมาเป็นหลักในการบริหารค่าใช้จ่ายของตัวเองหรือครอบครัวเนี่ยผมก็ว่าได้ประโยชน์มหาศาลแล้ว ก็คือว่าถ้าเรามีหลักประจำใจเหมือนกรองการตัดสินใจของเราเนี่ยนะ เอ่อเราคงจะต้องดูรายได้ของตัวเอง เราคงจะดูว่าเวลาเราไปซื้ออะไรหรือคิดที่จะซื้ออะไรเนี่ยเราสามารถจะรับได้ ไม่เป็นหนี้จนมากจนเกินไป เอ่อเพราะเราต้องนึกถึงความพอประมาณนะฮะนึกถึงความมีเหตุมีผลว่าเราจะมีรายได้เท่าไหร่ แล้วต้องมีภูมิคุ้มกันด้วย หมายความว่าถ้าเราบอกโอรายได้เราสูงสุดเนี่ยเป็นแค่นี้เราก็ไปจ่ายตามรายได้ที่สูงสุดเลย พอเรามีปัญหาขึ้นมา ก็จะอาจจะทำให้ลำบากมาก อาจจะถึงขั้นล้มไปเลยหนี้หนี้สินเกินตัว เพราะฉะนั้นผมคิดว่าแค่นี้ก็เป็นประโยชน์มากแล้ว ไม่ใช่เรื่องเศรษฐกิจอย่างเดียว เรื่องทุกๆเรื่องเนี่ยได้มาใช้เป็นหลักกลั่นกรองเนี่ยนะผมเชื่อว่าตัวผมเองได้ประโยชน์แน่ แล้วเกือบทุกๆคนทีเดียวจะสามารถไปเป็นประโยชน์เพื่อตัวเองและครอบครัวได้ครับ แต่ละกลุ่มล้วนแต่ที่จะอยู่ในสถานะต่างๆ ที่จะมาร่วมกันทำให้ในที่สุดแล้วประเทศไทยจะได้พัฒนาอย่างยั่งยืนครับ
การสร้างขบวนการขับเคลื่อนเศรษฐกิจพอเพียง
หลังจากที่ได้มีพระบรมราชานุญาตที่จะให้ใช้ความหมายนะครับแล้วก็แนวทางเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงมาแล้วเนี่ยทางสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติก็เห็นว่าเรื่องการที่จะกระจายแนวความคิดหรือจะนำไปสู่การปฏิบัติเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยยังมีวงที่แคบอยู่นะครับก็เลยขอว่าน่าจะมีคณะกรรมการนะครับที่จะสามารถดำเนินการในเรื่องแล้วขับเคลื่อนในเรื่องนี้ก็เลยเสนอคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเนี่ยขอแต่งตั้งคณะอนุกรรมการนะครับขับเคลื่อนเกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงนี่นะครับโดยมีท่านอาจารย์จิรายุนะครับ อิสรางกูล ณ อยุธยาเนี่ยเป็นประธาน แล้วก็มี เลขาธิการนะคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเนี่ยเป็นรองประธาน แล้วก็มีผู้ทรงคุณวุฒินะครับใน หลายๆด้านเนี่ยร่วมเข้ามาเป็นกรรมการ ซึ่งแนวทางของคณะกรรมการที่จะขับเคลื่อนในเรื่องนี้มีอยู่สองแนวทางด้วยกัน แนวทางที่หนึ่งนั้นเนี่ยเป็นเรื่องของการที่จะ เผยแพร่นะ ในเรื่องของความคิดนะหรือปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงให้ไปอยู่ในวงกว้างที่สุดเท่าที่จะทำได้ ตั้งแต่ระดับ พื้นฐานนะครับลงไปถึงระดับนักธุรกิจนะขนาดใหญ่ ในวงราชการต่างๆ ส่วนที่สองนั้นเนี่ยจะดูในเรื่องของแนวทางที่จะนำไปสู่การปฏิบัตินะครับ ซึ่งก็จะมีในหลายๆส่วนด้วยกัน ตั้งแต่ว่าแนวทางปฏิบัติแม้กระทั่งในระดับหมู่บ้านนะครับ ในระดับชุมชน ลงไปจนถึงในระดับของธุรกิจขนาดใหญ่ เพราะฉะนั้นต้องเป็นเรื่องของการ ค้นหาวิธี ที่จะทำอย่างไรที่จะ แปลงนะ เรื่องของปรัชญาเนี่ยเศรษฐกิจพอเพียงให้ไปสู่การปฏิบัติให้ได้นะครับ
สภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเนี่ยจะถือว่าเป็นกลไกหลักในการขับเคลื่อนของกระบวนการเศรษฐกิจพอเพียงที่ได้รับพระบรมราชานุญาตให้นำมาเป็นเครื่องมือ ในการที่จะแก้ไขปัญหาของวิกฤตเศรษฐกิจต่างๆที่เกิดขึ้นในบ้านเมืองเราในวันนี้ภายใต้ยุคโลกาภิวัตน์ซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงในปัจจัยต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินข้อตกลงระหว่างประเทศ การเกิดโรคระบาด ต่างๆซึ่งมนุษยชาติไม่เคยพบมาก่อนหลายอย่าง สิ่งเหล่านี้เนี่ยสร้างผลกระทบโดยตรงต่อพี่น้อง และประชาชนของประเทศไทย เพราะฉะนั้นการขับเคลื่อนปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงถือว่าเป็นกลไกที่สำคัญในการที่จะสร้างเกราะป้องกันให้แก่ประชาชนของประเทศไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในชุมชนในชนบท เพื่อป้องกันและสร้างความสมดุลระหว่างทรัพยากรต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทุนทรัพยากรทางด้านปัญญาและทรัพยากรในหมู่บ้านต่างๆตรงจุดนี้เนี่ยการขับเคลื่อนระบบเศรษฐกิจพอเพียงมีเกราะป้องกันและสร้างความสมดุลในชีวิตในการดำรงชีวิตอย่างมีความสุขในสังคมไทย ที่อยู่ภายใต้กระแสการเปลี่ยนแปลงต่างๆซึ่งเป็นปัจจัยที่เราไม่สามารถจะควบคุมได้
การดำเนินการขับเคลื่อนเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ จะมีหน่วยปฏิบัติงานหลักคือกลุ่มงานเศรษฐกิจพอเพียง ในสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติค่ะ สำหรับแนวทางการขับเคลื่อนนี้นะคะ เราจะดำเนินการโดยพัฒนาเครือข่ายเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ทั้งนี้เนื่องจากว่าปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นเรื่องที่มีความลึกซึ้ง อาจจะมีความเข้าใจยากบ้าง เพราะฉะนั้นเราคิดว่าถ้าเรามาร่วมกันเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ก็จะนำไปสู่การนำไปประยุกต์ใช้ได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ผลงานทั้งหมดจากการขับเคลื่อนเศรษฐกิจพอเพียงของทุกๆ เครือข่ายเรียนรู้ เราจะร่วมใจกันถวายเพื่อเทิดพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวโรกาสมหามงคลสมัย เฉลิมพระชนมพรรษาครบ แปดสิบ พรรษา ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ค่ะ ดิฉันจึงอยากที่จะเชิญชวนทุกๆท่านนะคะ มาร่วมเป็นเครือข่ายเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง และขับเคลื่อนเศรษฐกิจพอเพียงไปพร้อมๆกันค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชดำรัสเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ขอให้ทุกคนมีความปรารถนาที่จะให้เมืองไทยพออยู่พอกิน มีความสงบ และทำงานตั้งอธิษฐาน ตั้งปณิธานในทางนี้ ที่จะให้เมืองไทยอยู่แบบพออยู่พอกิน ไม่ใช่ว่าจะรุ่งเรืองอย่างยอด แต่ว่ามีความพออยู่พอกิน มีความสงบ เปรียบเทียบกับประเทศอื่นๆ ถ้าเรารักษาความพออยู่พอกินได้ เราก็จะยอดยิ่งยวดได้ เพราะฉะนั้น ถ้าทุกท่านซึ่งถือว่าเป็นผู้มีความคิดและอิทธิพล มีพลังที่จะทำให้ผู้ซึ่งมีความคิดเหมือนกัน ช่วยกันรักษาส่วนรวมให้อยู่ดีกินดีพอสมควร ขอย้ำ พอควร พออยู่ พอกิน มีความสงบ ไม่ให้คนอื่นมาแย่งคุณสมบัตินี้จากเราไปได้ ก็จะเป็นของขวัญวันเกิดที่ถาวร ที่จะมีคุณค่าตลอดกาล